สวัสดีครับ อัปเดตนะฮะสำหรับแผนในการเทรดวันนี้นะครับผมวันที่ 14 เดือนมกราคม 2568 นะครับแผนในการเทรดทองคำวันนี้เนี่ยเราวาง setup นะครับตั้งแต่ในช่วงเช้านะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยตัวกราฟราคาทองคำนะฮะกรอบ time frame 1 ชั่วโมงหรือว่า H1 เนี่ยนะครับมีการ break out นะครับหรือ break trend ลงมาเมื่อวานนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการเปลี่ยน แนวโน้มนะครับนะฮะส่วนในช่วงเย็นนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีการยกตัวขึ้น ทดสอบนะฮะบริเวณแนวต้านด้วยนะครับก็คือ 2,673 นั่นเองก่อนที่จะปรับตัวลงมาอีกครั้งนะครับทีนี้นะฮะในวันนี้นะครับแผนเทรดหรือ trade setup เนี่ยเราจะ follow นะครับตามเทรนแล้วก็ตามการ break out นะครับซึ่งจุดที่เบรกก็จะมีบริเวณ 2,677 2,678 ตรงนี้ นะครับถือว่าเป็นกรอบ break out pullback นะครับส่วน แนวตาม Fibo นะครับจะลากจากบริเวณ low ขึ้นไปหา high ของเมื่อวานนะครับก็จะได้รับราคา Fibo นะครับทีนี้เนี่ยนะครับนะแนวราคาตาม Fibo นะครับแนวในการเด้งทดสอบปรับฐานลงต่อนะครับตามการ break out เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณนะครับแนวต้านที่1นะครับแนวต้านที่ 1 ก็คือ 2,670 แนวที่ 2 เป็นแนวปรับฐานลงต่อนะครับหรือเป็นจุดที่เรียกว่าจุด follow sell นะครับจุด follow sell zone นะครับนะ follow sell zone นะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่บริเวณ 2670 ถึง 2675 นะครับนะ2670 ถึง 2675 ตัวนี้เรียกว่าเป็นแนว follow sell zone นะครับส่วน take profit นะฮะ take profit วันนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่วาง trade setup นะครับก็ เบื้องต้นเลย นะครับ ลากขึ้นไปนะครับดึงไปหา Fibo 50 นะครับกรอบแรกจะอยู่ที่ 2652 ตรงนี้ถือว่าเป็น target หลักนะครับนะ TP 1 นะครับ TP ที่ 2 นะครับอยู่ที่ 2638 นะครับ แล้วก็เป้าสุดท้ายอยู่ที่ 2,616 ดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ไปตรงกันกับ นะครับบริเวณ low ก่อนหน้าด้วยนะครับ low ก่อนหน้าอยู่ที่ ตรงนี้ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราเทรดเราจะดูทีละกรอบนะครับดูทีละกรอบนะครับเพื่อความชัวร์นะครับผม ดูทีละกรอบว่ากราฟสามารถที่จะไปถึงได้หรือเปล่าหรือถ้าปิดแท่งยืนเหนือ 2676 นะครับตรงนี้อาจจะเป็นการปรับตัวขึ้นต่อได้เพราะฉะนั้น นะครับก็ให้เทรดเดอร์เนี่ยระมัดระวังกันนะครับถ้าปิดแท่งยืนเหนือ นะครับ2676 ตรงนี้นะครับ follow B นะไม่ sell แล้วนะครับนะเพราะนั้นต้องวาง trade setup กันดีๆนะครับนะถ้าเกิดว่าเขาปิดแท่งยืนได้นะครับนะ ก็ต้อง follow buy แทนนะครับนะเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ยังติดนะครับบริเวณแนวต้านตรงนี้อยู่นะครับก็นะครับเพื่อนๆที่เทรดก็อาจจะ follow ตามการ break out นะครับแต่ว่าเทรนหลักยังอยู่บน up trend อยู่นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นการ short sell นะครับตามการ break out ตามการ break trend ในกรอบ time frame เล็กนะครับตรงนี้กันก่อนนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีไม้นะครับตอนนี้ผมเปิดไม้ sell ไปแล้วนะครับนะในช่วงเช้านี้ผมวาง sell ไปนะครับก็คือ2672นะครับใครยังไม่มีไม้ก็หาจังหวะ เด้ง S ตามได้นะครับนะต้องบอกก่อนว่า นะฮะอย่าลืมบริหารความเสี่ยงตามกรอบที่เพื่อนๆรับได้ด้วยนะครับนะโดยไม่ overtrade นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับการเทรด ทองคำนะฮะสำหรับในช่วงสายวันนี้นะครับวันอังคารที่ 14 นะครับผมทางด้านของตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับหรือว่าตัวดัชนี dollar index นะครับเบื้องต้นเนี่ยย่อตัวลงมาทดสอบนะครับบริเวณแนวรับนะครับก่อนที่จะยกตัวขึ้นนะครับก็ต้องติดตามกันดูว่าดอลลาร์เนี่ยจะยกขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับหรือว่าบอนด์นะครับตอนนี้ก็ มีการ break out นะครับแนว high ก่อนหน้านะครับหรือเรียกว่า break of structure นะครับ BOS นั่นเองนะครับตอนนี้ก็เป็นการหาจังหวะ ปรับฐานขึ้นนะครับย่อ B เหมือนกันสำหรับตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับอายุ 10 ปีตอนนี้นะครับบวกกับค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นส่งผลทำให้เทรดเดอร์เนี่ยเทขายสินทรัพย์ ปลอดภัยหรือว่า safe haven มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนคริปโตเคอเรนซีนะครับบิตคอยตอนนี้ยังทรงตัวนะ sideway นะครับยังไม่หลุด 90,000 ลงมาก็ถือว่ายังไม่มีความชัดเจนนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานก็คือต้องหลุด 90,000 ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ลงมา test 90,000 แล้วก็ยกตัวขึ้นอีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตอนนี้คริปโตยังไม่ต้องเทรดนะครับน้ำมันก็ยังไม่ต้องเทรด นะครับน้ำมันเนี่ยยังไม่ย่อทดสอบ แนว gap นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องเทรดตัวน้ำมันนะครับนะรอปิด gap ก่อนแล้วค่อย buy ตาม นะครับส่วนทองคำนะครับตอนนี้เราเปิดไม้ sell แล้ว 2672 2673 ในห้อง Signal Trade Auto 6 ใครได้ไม้แล้วนะครับอย่าลืมกดบวก1ให้ผมด้วยนะครับผมอัปเดตแผนเทรดคร่าวๆวันนี้นะครับในช่วงสายประมาณนี้นะครับทองคำเด้ง sell นะครับไม่เกิน 2675 ครับ SL เหนือ 2675 ขึ้นไปเล็กน้อยแล้วก็ Take Profit จะอยู่ที่ low เดิม 2660 ถึง 2652 นะครับตรงนี้ก็จะเป็น Setup Trade ตอนนี้บวกแล้วอย่าลืมแบ่งกำไรบางส่วนเข้าพอร์ตและเลื่อน SL กัน กำไรกันด้วยนะครับอัปเดตแผนเทรดกับผมโค้ชเจคุณเจนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ